ก่อนหน้านี้แมงปอชลธิชาค่ะผันตัวไปจับธุรกิจสายอาหารเป็นของตัวเองแล้วก็ยังเป็นคุณแม่ลูกสามด้วยแต่ล่าสุดมีอัปเดตนะคะว่าพร้อมกลับมาลุยงานเพลงแล้วแล้วก็กำลังทำผลงานเพลงใหม่ของตัวเองมาอัปเดตเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังกับคู่ขวัญในอดีตในรายการสารพันลั่นทุ่งบางเขนวันนี้ค่ะ
ถิ่นพงไพ่เขาส่องไปทุกเขตครามนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม นับกลางดิน กินก็ไม่เคยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตาย
ก็เรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นของแท้นะคะ เพราะให้โชว์ปุ๊บเนี่ยไม่มีเตรียมเลยแต่เครื่องติดปั๊บค่ะ บทเพลงดังที่คุณแม่ก็คือแมงปอชลธิชาเคยเอามาร้องเอาไว้จนโด่งดังอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือนักรบนิรนามนั่นเอง ซึ่งวันนี้ลูกชายน้องสปูนวัย8 ขวบขอโชว์เสียงแบบไม่เคอะเขินนะคะ เพราะว่าปกติก็ตามคุณแม่ไปเกาะขอบเวทีคอนเสิร์ตอยู่แล้ว บางครั้งก็ขึ้นไปร้องขึ้นไปโชว์ด้วยกับคุณแม่ซะเลย ซึ่งวันนี้น้องสปูนมาให้กำลังใจคุณแม่ที่เวทีสารพันลั่นทุ่งบางเขนด้วย เพราะว่าแมงปอชลธิชากับชนอภิชาติ เจอกันอีกครั้งในรอบ 20 กว่าปีนะคะ ถือว่าเป็นอดีตคู่ขวัญที่โด่งดังมากๆ จากอัลบั้มเพลงดังระดับตำนานที่เคยออกคู่กันก็คือคู่แท้เพลงทอง ซึ่งนี่ยังถือเป็นการหวนคืนค่ายแจ้งเกิดของแมงปอชลธิชา ที่กำลังจะมีผลงานเพลงใหม่กับทางค่ายนพพรซิลเวอร์โกลด์อีกด้วย
ไปไกลตา ก็เพราะปัญญาเบาถูกจูงเข้ากรุงใจเศร้า เป็นเหยื่อสาวกะลอน
เอียงสิ น้ำตาเปียกหมอนคนล้อกันทั่วบ้านดอนว่าแฟนทิ้งฟังยิ่งตรง
แต่จริงๆแล้วอ่ะเพลงนี้เป็นเพลงที่อาโอพนมนพพรนะคะเลือกเอาไว้ตั้งนานแล้ว
ซื้อเอาไว้นานแล้ว
นานมากแล้วแล้วก็เขียนเอาไว้ว่าเพลงนี้แมงปอชลธิชาเป็นคนร้อง
โอ้
ค่ะ
แต่หมายถึงยังไม่เคยบันทึกเทปยังไม่เคย
ยังไม่เคยค่ะแล้วก็นักแต่งเพลงเพลงนี้ก็เสียชีวิตไปแล้ว
หนุ่มอบตหน้าตาไม่หล่อแต่ก็จริงใจ อาสาเข้ามารับใช้เป็นตัวแทนให้ชุมชน
การมาเยือนสารพันลั่นทุ่งบางเขนของแมงปอชลธิชาและชนอภิชาติยังชวนให้นึกถึงนักปั้นมือทองอย่างพนมนพพรที่ครั้งหนึ่งแนวคิดการตลาดด้านการทำเพลงเรียกว่าทันยุคทันสมัยสุดๆจนศิลปินในสังกัดแจ้งเกิดกันไปหลายคน คุยไปฟังไปกับบทเพลงเพราะของทั้งสองศิลปินวันนี้บ่าย 3 โมงตรงที่สารพันลั่นทุ่งบางเขนทางหน้าจอ ThaiPBS ค่ะ
ผลงานหลากหลายทุ่มเทใจให้ชุมชน ไม่หาประโยชน์ใส่ตน ทำเพื่อตำบลน่ารักเหลือเกิน